ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปไหน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปไหน
ไปเม ไปเมกะค่ะ
ไปไม่กล้าไปทำอะไร
ไปตัดผมให้ลูก
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าอเมริกาบางนาเรียบร้อยแล้ว
เย
เย้้ เย้ ก็ตอนนี้ประมาณ สี่โมงสิบนาที เดี๋ยวเราก็จะไป ตัดผมกันก่อน แล้วค่อยไปกินข้าว วันนี้เราจะกินอะไรกัน
อยากกินโมโม่
อยากกินโมโม่เนาะ
โมโม่โมโม่โมโม่นี่เรามาดูผมอลิสกันดีกว่า ผมอลิสยาวมากเลย
อ่า อ่า เดี๋ยวเราไปดูว่าหลังจากตัดแล้วจะเป็นยังไง
เย
เ
้
เมื่อกี้เราก็ไปถึงหน้าร้านเรียบร้อยแล้ว แต่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เด็กเยอะมาก ได้คิวตอนห้าโมงครึ่งค่ะ
ตอนนี้สี่โมงครึ่งเราได้คิวตอนห้าโมงครึ่ง
ในชีวิตในวัยสี่เดือน เอ้ย
เอ้ยหนึ่งขวบสี่เดือน
หนึ่งขวบสี่เดือนเฮ้ย
เฮ้ย อ่ะ ระหว่างรอตัดผมก็มาเดินอีเกีย
กับอัคระ
ช้อปปิ้งกันไป
ห้อง
อันนี้คือห้องนอนของอลิตาเหรอ
ห้องอลิตากับอัคระ พี่โน้ตอยากได้รูปนี้ไหมตรงเปียโนว่างนะ
โมนาลิซาเหรอ เออ น่าสนใจเนาะตรงเปียโน
เนี่ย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 ตรงเปียโน
อืม
โอ้นั่งเก้าอี้เองด้วยอ่ะ
มีของเล่นแล้วก็นั่งเก้าอี้เองได้เลยเนี่ย
โอ้โห นี่มันอะไรคะเนี่ย
ขี่ม้าไหมลูก หืม หืม ใครอยากพาลูกไปเที่ยวไหนวันหยุดก็ พามาอีเกียก็ได้ แต่แผนกเด็กมีของเล่นเยอะมาก อลิตาลืมพ่อแม่ไปเลยดู
พี่ร้อยห้องต่อไปกัน นี่ตะมานี่ มานี่มานี่ นี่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 
ฮะ ไปหยิบไดโนเสาร์มานอนด้วยเหรอ โอเค ขึ้นเตียงลูกขึ้นเตียง
เนี่ยพี่ว่าคิดไว้เลยคือเขาต้องมีไฟเลยเงิน
อ่า หยิบไดโนเสาร์มาขึ้นเตียงด้วย โอเค ผมผ้าห่ม ผมผ้าห่ม โอเค โอเค คุณนายนะลูกนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ได้คิวเรียบร้อยแล้ว ในที่สุดเราก็ได้คิวอลิสเริ่มเหนื่อย อ๋อ โอเค โอเค ลูก ไป เราได้เป็น
พี่ว่าจะเอาเอาตรงนี้นะ
โอเค เดี๋ยวเราเลือกทรงกันก่อนเนาะ ได้ว่าสีฟ้าเข้ากับเครื่องบินเลย
เอาใส่ได้
ตัดผมเรียบร้อยแล้ว โอ้กว่าจะเสร็จได้ ป้าทรายมากินข้าวด้วย
อยากเห็นหน้าอยู่ไหนอะ เนี่ยเขามาเขามาอยู่ข้างพี่ชายเลยเขามาแล้วเขาก็บอกว่า
กำลังกลับบ้านแล้วอยู่กันจนดึกดื่นเลย รอบนี้มาก็ประทับใจแผนกเด็กในอีเกียที่สุด เพราะว่ามีของเล่นเด็กเยอะมากอลิสชอบมากอลิสบอกว่าคราวหน้าช่วยพามา ช่วยพาหนูมาเล่นที่นี่อีกนะคะ โอเค ไว้มาใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค